วีซ่าไม่ผ่านถูกปฏิเสธวีซ่าจะสามารถขอใหม่ได้ทันทีเลยไหม สวัสดีครับผมออฟ GoNoGuide ก็มีเพื่อนๆถามมาทาง Facebook นะครับว่าวีซ่าเขาไม่ผ่านอ่ะเขาจะขอใหม่ได้เลยไหมเราก็จะมาอธิบายให้ฟังทันทีที่เพื่อนๆรู้ตัวว่าถูกปฏิเสธวีซ่าใช่ไหมถามว่าขอใหม่ได้เลยไหมคำตอบก็คือขอใหม่ได้ทันทีคือขอใหม่วันนั้นเลยก็ได้หมายถึงว่าถ้ามันสามารถทำได้นะก็คือสามารถดำเนินการขอใหม่ได้ทันทีเพียงแต่ว่าข้อควรระวังก็คือว่าถ้าเพื่อนๆขอใหม่รอบ2หรือรอบเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าหลักฐานเหมือนเดิมเอกสารเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมการเงินเหมือนเดิมการงานเหมือนเดิมคือไม่มีอะไรต่างจากเดิมเลยเนี่ยคือไม่ได้มีการปรับปรุงแก้ไขจากครั้งที่แล้วเลยเนี่ยวีซ่าก็ไม่ผ่านอีกเหมือนเดิมคืออันนี้ไม่ใช่ตู้ slot machine นะที่ว่าหยอดไปแล้วปุ๊บไม่ได้ปุ๊บจะหยอดอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือถ้ามันเป็นเหรียญเดิมไม่มีอะไรแตกต่างเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ผ่านอีกเหมือนเดิมอยู่ดีแล้วจะทำยังไงล่ะอันนี้ก็คือเรามาสรุปให้ฟังคร่าวๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะขอใหม่รอบ2หรือยังไงอย่างเงี้ยแล้วจะต้องทำยังไงล่ะก็คุณบอกว่าถ้าเอกสารเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วมันก็ไม่ผ่านอีกอยู่ดีใช่ไหมก็คือว่าให้เราดู3ปัจจัยนี้นะซึ่งออฟเนี่ยจะสรุปเป็นหัวใจสำคัญของการขอวีซ่าคือหมายถึงว่าถ้าเพื่อนๆครบ3อย่างนี้นะก็มีโอกาสผ่านวีซ่าได้สูงขึ้นแน่นอนอย่างแรกก็คือเอกสารครบอย่างที่2ก็คือการงานโอเคอย่างที่3คือการเงินโอเคเอกสารครบการงานการเงินโอเคไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบไปทำงานใหญ่โตหรือว่ามีเงินมากมายล้นฟ้าไม่ใช่ก็คืออย่างแรกนะเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆทีละข้อถ้าเจาะลึกเพื่อนๆไปดูคลิปอื่นๆของเราได้เอกสารครบคือหมายถึงอะไรเอกสารครบก็คือ1ก็คืออย่างแรกคือเอกสารของสถานทูตครบที่เขามีอะไรมาให้เรากรอกๆทั้งหลายเนี่ยครบทุกอย่าง แล้วก็ถัดมาก็คือเอกสารราชการส่วนตัวของเราเอกสารครบในที่นี้คือเอกสารที่เราไม่ได้ต้องเป็นคนทำเองอะเอกสารสถานทูตครบทุกอย่างเอกสารราชการของเราครบทุกอย่างเอกสารราชการก็อย่างเช่นทะเบียนบ้านใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลทะเบียนสมรสทะเบียนหย่าใบสูติบัตรลูกคือหลักๆก็คือประมาณนี้นี่คืออย่างแรกคือเอกสารครบอย่างที่2ก็คือการงานโอเคการงานโอเคก็คือหมายถึงว่าเราได้เขียนจดหมายแนะนำตัวไหมเพราะว่าสถานทูตเนี่ยเขาไม่สามารถรู้อะไรของเราได้โดยที่เขาดูจากเอกสารหรอกคือเขาอาจจะพอรู้แต่ว่าเขาไม่ได้เข้าใจตัวเราไงฉะนั้นเราควรจะต้องเขียนจดหมายแนะนำตัวซึ่งเรามีคลิปเขียนจดหมายแนะนำตัวแล้วลองหาดูได้นะแล้วก็ถัดมาก็คือใบรับรองการทำงานก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆทำงานประจำใบรับรองการทำงานของเพื่อนๆเนี่ยได้ระบุข้อมูลครบถ้วนไหม อย่างเช่นว่าจะต้องระบุก็คือตำแหน่งงานวันเริ่มทำงานแล้วก็เงินเดือนวันลาด้วยนะก็คือจะลาตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนจะกลับมาทำงานวันไหนใบรับรองการทำงานได้ระบุข้อมูลครบถ้วนไหมหรือว่าถ้าเพื่อนๆเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือมีใบทะเบียนการค้าหรือใบจดทะเบียนบริษัทไหม หรือว่าทำอาชีพอิสระแบบออฟเนี่ยซึ่งเราไม่มีหลักฐานอะไรเลยเหมือน2เจ้าแรกนี้เนี่ยจะต้องเขียนจดหมายแนะนำตัวให้ละเอียดที่สุดซึ่งต้องอธิบายหมดเลยว่าเราทำงานอะไรแล้วมีรายได้จากอันไหนคืออธิบายอย่างละเอียดแล้วก็พร้อมทั้งหลักฐานพิสูจน์ด้วยเรามีเว็บไซต์หรือว่าจะมีอะไรใบเสร็จหรือรูปถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยก็คือส่งให้เขาให้หมดนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับเรื่องงานอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลักฐานเกี่ยวกับตัวเราอย่างเช่น นามบัตรบัตรพนักงานหรือว่าใบเสร็จส่งของที่สำคัญคือรูปถ่ายที่แบบเหมือนที่บอกเมื่อกี้รูปถ่ายตอนเราทำงานก็คือต้องมีตัวเราอยู่ในรูปทุกอันนะเกี่ยวกับการทำงานของเราทั้งหมดเนี่ยอธิบายเขาด้วยภาพเลยไงอันนี้คือคร่าวๆแล้วกันนะแล้วก็นี่เกี่ยวกับเรื่องงานไม่จำเป็นว่าจะต้องทำงานใหญ่โตอะไรนะแล้วก็ถัดมาก็คือเรื่องของการเงินการเงินโอเคก็คือหมายความว่าเรามีเงินมากพอที่จะใช้จ่ายตอนที่เราไปอยู่ที่นู่นกรณีที่เราออกเงินเองซึ่งคลิปเกี่ยวกับว่าขอวีซ่าต้องมีเงินเท่าไหร่เนี่ยเรามีเคยพูดไว้อย่างละเอียดเลยนะเรื่องการเงินเนี่ยเดี๋ยวอยากจะเตือนนิดนึงก็คือว่าบางคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าจะขอวีซ่าเนี่ยต้องมีเงินเยอะๆแต่เขาเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนฉะนั้นเขาก็เลยไปเอาเงินเข้าก้อนใหญ่เลยก่อนที่จะขอวีซ่าอันนี้ไม่ได้นะอย่างสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยเรามีเงินในบัญชีแค่หลักพันหรือหมื่นต้นๆแต่ว่าพอเรารู้ตัวว่าจะขอวีซ่าปุ๊บไปเอาเงินจากไหนมาไม่รู้อะเข้าไปตูมเดียวเป็นแสนอะไรเงี้ยสถานทูตเขาเห็นอย่างนี้ปุ๊บเขาปฏิเสธวีซ่าแน่นอนเพราะว่าเขาจะคิดว่าเราเนี่ยมาหลอกเขาฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเรารู้ตัวว่าจะขอวีซ่าเนี่ยเราควรที่จะเตรียมตัวแต่งบัญชีมันตั้งแต่เนิ่นๆถ้าจะให้ดีนะ6เดือนล่วงหน้าเลยแล้วเวลาเรายื่นเราก็ยื่นบัญชีย้อนหลังสัก3เดือนหรือ6เดือนคืออันนี้ขึ้นอยู่กับ requirement ของสถานทูตด้วยนะว่าเขาต้องการกี่เดือนเขาอาจจะต้องการ3เดือนหรือเขาบางที่อาจจะต้องการ6เดือนก็ได้ฉะนั้นแต่ของออฟเนี่ยออฟจะยื่น6เดือนตลอดทุกอันคือออฟจะเตรียมแต่งบัญชีล่วงหน้าอย่างน้อย6เดือนมาก่อนเลยเรามีคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะก็ลองหาดูได้นี่คือทั้งหมดแล้วก็เสริมอีกนิดนึงก็คือว่าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มั่นใจนะคือสถานทูตเนี่ยจุดประสงค์ที่เขาปฏิเสธวีซ่าเนี่ยส่วนใหญ่เหตุผลก็คือเขากลัวว่าเราจะลักลอบไปอยู่ที่นู่นซึ่งมีคนทำแบบนี้เยอะมากฉะนั้นเราต้องเข้าใจนะถ้าเรามีเอกสารเสริมนอกเหนือจากที่พูดเมื่อกี้นี้ทั้งหมดนะที่ทำให้สถานทูตเขาเข้าใจว่าเราไปแล้วเนี่ยเราจะต้องกลับมาแน่นอนคือเราเรียกว่าเอกสารความผูกมัดกับประเทศไทยอ่ะก็คือเราไปแล้วต้องกลับมาอย่างเช่นเราต้องดูแลพ่อแม่ดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยนะมีเอกสารอะไรอ่ะยกตัวอย่างนะจริงๆมันมีเยอะเราเคยพูดไปแล้วในคลิปก็คืออย่างเช่นว่าถ้าเรามีสูติบัตรของลูกมีใบนัดหมอกลับมาแล้วจะต้องไปหาหมอบัตรคนพิการพ่อแม่หรือว่าเรามีพ่อแม่ที่เราต้องดูแลจริงๆเราก็จะไปถ่ายรูปมาด้วยหรืออื่นๆที่เป็นแบบว่าพันธะผูกมัดเราเลยอ่ะผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยก็แนบไปด้วยนะก็คือเป็นเอกสารยืนยันความผูกมัดกับประเทศไทยว่าไปแล้วจะต้องกลับมาแน่นอนนี่ก็คือเสริมนะเพื่อให้เราแบบมีโอกาสผ่านมากยิ่งขึ้นครับก็ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วมีคำถามนะครับก็สามารถที่จะโพสต์ตรงคอมเมนต์ด้านใต้วิดีโอนี้ได้เลยหรือว่าเพื่อนๆจะไปถามใน GoNoGuide Group ใน Facebook ของเรานะมีเพื่อนๆใจดีหลายคนคอยตอบให้แล้วถ้าเกิดว่าวิดีโอของเรามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ Facebook Subscribe YouTube เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราได้เลยวันนี้ขอบคุณมากครับ